ปิดแอร์ปิดพัดลมเรียบร้อยก่อนครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ห่อตัวน้องก่อน
ค่ะ
โป้งชี้หลังกกหู
ค่ะ
ช้อนก้นค่ะ
ค่ะ
แล้วมาชนท้องเรา
อืม
อันนี้อยู่ตรงใต้ก้นเขานะคะถ้าเขาไม่ดิ้นปุ๊บปล่อยมือได้
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ดันเขาให้ก้นเขามาชนเท้าเขาอยู่ข้างบนนี้นะคะ
อืม อืม
อันนี้เป็นท่าสี่เหลี่ยมนะคะ
ค่ะ
พับมุมลงมาหนึ่งมุม
ค่ะ
หรือถ้าคุณแม่ไม่ถนัดอย่างนี้นะอุ้มอย่างนี้ก็ได้ ใช้ข้อศอกเรานะคะ
ค่ะ
หนีบน้องหนีบตรงสะโพก อย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
โอเคหนีบอย่างนี้นะคะ เขาก็จะอยู่ในมือเราแต่ถ้ารู้สึกว่าเขาดิ้นเยอะมือข้างนี้ลองใต้ก้นก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอน้องจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ
ค่ะ
วางค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก่อนอาบน้ำแนะนำให้ห่อตัวก่อนไม่งั้นเขาดิ้น
อืมค่ะ
ข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนก็ได้ไม่ซีเรียสแนะนำตัว
ค่ะ
ออกมาค่ะ
ค่ะ
ดึงขึ้นมากดข้างนี้
ค่ะ
อันนี้จะปล่อยชายไว้ก็ได้หรือจะพับขึ้นอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ อืม
แล้วแต่ว่าคุณแม่สะดวกแบบไหน
ค่ะ
ยกแขนน้องมาค่ะดึงมาเบาๆเขาอาจจะดิ้นนิดหนึ่งเราก็ค่อยๆก็ได้
ค่ะ อืม
ดึงเข้ามาค่ะ ให้ชิด
ค่ะ
ตรงท้องเขา ปุ๊บที่เหลือผ้าเราก็จะสั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่กดไว้ตรงนี้ค่ะกดมุมไว้ตรงนี้ใกล้ๆแขนเนาะข้างนี้ปุ๊บ
ค่ะ
เราดึงค่ะ นี้นะคะ ดึงชายที่เหลือขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
แน่นไหมคะนิดนึง โอเคค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ พลิกตัวเขาค่อยๆดันค่ะ โอเคให้เขานอนทับอย่างนี้
ค่ะอืม
เดี๋ยวให้คุณแม่ลองห่อตัวก่อน ใส่ผ้าใบอย่างเดียวโอเค อันนี้ก็เหลือพื้นที่ให้เขาถีบให้เขาดิ้นนิดนึงโอเคแค่นั้นแหละ
โอเค ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ดึงขึ้นนี้ดึงขึ้นนี้
อ๋อ
กดแล้วดึงขึ้นนี้
ขึ้น
โอเค ดึงขึ้นแล้วก็ใต้ตัวน้องค่ะ
โอ้
อัญชัน
อัญชัน
ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด
ค่ะ
ซ้อนคอน้องจับนี่เลยนิ้วโป้งนิ้วชี้
อืม ค่ะ
อยู่ข้างหลังกกหูน้อง
อืม
บีบเบาๆ ถ้าเราไม่บีบเบาๆเดี๋ยวเขาสะบัดศีรษะเดี๋ยวหลุดจากมือเรา
อืมโอเค
โอเคค่ะ ปึ๊บช้อนลงมาเลยนะคะปึ๊บบีบเบาๆนะคะปึ๊บ
ค่ะ
หนีบนี้ปล่อยได้เลยเห็นไหมคะเขาจะไม่ดิ้นแล้วนะ
ค่ะ
ผ้าผืนเล็กนะคะ โอ้โหแป๊บเดียวน้ำเย็นละ นะคะก็ใช้เวลานิดนึงผสมได้ให้ใช้สัมผัสของเรา
ค่ะ
ตามความเหมาะสมนะคะ
ช่วงแรกๆเราช้าก็น่าจะผสมนิดหน่อย
ใช่ค่ะผสม
แต่ไม่ต้องแบบร้อนเวอร์
ใช่บางคนพออาบน้ำร้อนปุ๊บเป็นผื่นขึ้นเลยค่ะ
อืม
ปุ๊บบีบนะคะใช้มือข้างก็ได้ค่ะ บางคนนี่นมไหลถึงคางค่ะเช็ดใต้คางด้วย
อืมค่ะ
หนูสบายใช่ไหม หนูสบายใช่ไหมคะ อัญชันค่ะ รู้หรือยังว่าอาบน้ำ
<chuckles>
ถอดตัวแล้วก็
ค่ะ
เช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็สระผมได้เลยนะคะเสื้อแพมเพิร์สยังไม่ต้องถอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถอดแพมเพิร์สปุ๊บนะคะพอโดนน้ำเย็นปุ๊บ ฉี่ไหลเต็มตัวเลย
อืม
นี่คือจากประสบการณ์ตรง
ค่ะ
ถ้าตอนหลับๆเนี้ยเราสระผมเขาจะยังไม่ร้องเยอะมันยังไม่รู้ตัว
อืม
โอเคหูถ้าหนีบได้ก็หนีบ
ค่ะ ค่ะ
หนีบนิดไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าหนีบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรียกเอา
ค่ะ
โอเคน้ำปุ๊บเราใช้มือก็ได้นะคะหรือฟองน้ำก็ได้หรือไอ้ตรงผ้าผืนเล็กเนี่ยค่ะเรามีฟองน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ฟองน้ำชุบน้ำแล้วบีบให้หมาดเช็ดได้
ค่ะ ค่ะ
เอาตามความเหมาะสมนะคะเตรียมอะไรไว้ใช้นั้นได้เลยแต่ฟองน้ำแนะนำให้บีบให้แห้งซักเอาสบู่ออกให้หมดแล้วไปตากแดดนะคะฟองน้ำจะเจอเชื้อราที่โรงพยาบาลเลยไม่ได้ใช้
ค่ะ อืม อืม
โอเคอันนี้เราอาบน้ำน้องก๊อกน้ำขึ้นมาค่ะหรือจะใช้ผ้านี่ก็ได้
ค่ะ
หรือเนี่ยนี่ก็ได้ สบายยังคะหนูรู้ตัวหรือยังหรือจะใช้มืออย่างนี้ก็ได้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วแต่ว่าถนัดแบบไหนนี้นะ
ค่ะ
น้ำขึ้นมาค่ะ รูด รูด ข้างหลังก็ปึ๊บประกบได้เลย
ค่ะ
ปึ๊บ สบู่ที่มีเตรียมได้เลยค่ะกดมาหนึ่งหยด
ค่ะ
สบายค่ะอยู่ที่บ้านถ้าสะดวกใช้2อ่างก็ได้นะคะสระผม1อ่างอาบน้ำ1อ่างก็ได้
อืม
โอเค หนูสบายตัวแล้วค่ะ โอเคหนูรู้ตัวแล้วหนูรู้ตัวแล้ว
อืม <chuckles>
ใช้สัมผัสเหมือนเดิมนะคะรู้สึกว่าสบู่หมดแล้วปุ๊บ
ค่ะ
วางปุ๊บสบู่หมดปุ๊บวางเลยค่ะ เช็ดผมให้น้องโอ้สบายตัวค่ะเช็ดได้เลยนะคะเช็ดอย่างนี้ได้เลย
อืม
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราหวีผมเสริมสวยกัน
ค่ะ
ก็จะไม่เจ็บนะคะเราใช้ตรงนี้นะ
ค่ะ
เรานวดศีรษะเขา
อืม
ส่วนข้างหลังสามีเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ใช้นะปึ๊บ ผมน้องจะแห้งไวอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ สบายไหมลูกอัญชัน
กันค่ะ นี่เสร็จแล้วปุ๊บ ผ้าที่เปียกแล้วเราก็ดึงออกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคทาผ้าค่ะ ทาผ้า อดเสื้อ เดี๋ยวเราเก่งขึ้นเราจะทำด้วยความว่องไวค่ะโอ้หนูมีอื้อนิดนึง
อืม
โอเคค่ะหนูไม่สบายก้น ฉันขาฉันขา
เช็ดลง
เช็ดลงค่ะจริงๆถ้าน้องมีอื้ออย่างเดียวตอนที่เราไม่อาบน้ำเดี๋ยวเราไปล้างก้นกัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือ เรากำลังจะอาบน้ำกันแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวหนาว2 รอบ
ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้จะเหนียวนิดนึงนะคะ
ค่ะ นี่คือชุบน้ำไว้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเตรียมไว้รออยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นที่บ้านน้องอึแล้วค่อย ชุบน้ำก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขี้เทาจะเหนียวหน่อยนึงนะคะแต่ถ้ากลับไปบ้านเป็นอื้อธรรมดาแล้วจะไม่ค่อยเหนียวแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้มันจะหมดไปอีกไม่กี่วันใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่น้ำนมเยอะประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็เริ่มหมดละ อันนี้จะเป็นเขียวๆ
ค่ะ
ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวสักพักนึงจะเปลี่ยนเขียวปนเหลือง
อืม
โอเคอันนี้ก็เรามีถังขยะข้างๆก็ทิ้งในถังขยะได้เลย
ค่ะ
โอเคค่ะท่านค่ะ โอเค อันนี้ผ้าผืนเก่าเราเอาทิ้งค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะอุ้มน้องนะคะ ลงไปอาบน้ำเราอุ้มอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอลงในอ่างค่อยๆวางน้องในอ่างนะ
ค่ะ
เสียบนี้นะคะ ข้างหลังค่อยๆปึ๊บให้น้องนอนลักษณะนี้นะในอ่างอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
ลงค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้ แบบนี้นะคะ ข้างหลังก็ค่อยๆจับเขาจะถีบตัวขึ้นมาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะอาบข้างหลังหรือข้างหน้าก่อนก็ได้นะคะไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ค่ะ
ปึ๊บ โอเค ซอกรักแร้ โอเคค่ะโอ้ย แป๊บเดียวน้ำเย็นแล้ว
อืม
แป๊บเดียวน้ำเย็นแล้วค่ะ โอเค สบู่หมดนะคะปึ๊บโน้มตัวน้องปึ๊บอันนี้ ปึ๊บค่อยๆประคองสองมือช่วยกันค่ะ
ค่ะ
โอเคหรือจะอาบข้างหน้าก่อนก็ได้จับนี้นะคะ
ค่ะ
ลงอาบ โอเคค่ะโอเคค่ะ ปึ๊บสบู่สบู่ รักแร้คอ รักแร้สองข้างโอ้ โอเคถ้าเขาดิ้นเยอะๆมือฝั่งนี้ประกบช่วยกันค่ะ
ค่ะ
โอเค ถ้าสบู่โดนมือให้จุ่มน้ำล้างเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเอามาอม
ค่ะ
โอเคค่ะ สบู่หมดหรือยังคะโอเค สบู่หมดแล้วไปค่ะ ปึ๊บ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ห่อตัวแล้วค่ะห่มเลย ซับเลยปึ๊บ
อืม
โอเค หนาวจังเลยค่ะหนาวจังเลยค่ะโอเคเสร็จแล้วปุ๊บพอซับตัวให้พอมันหมาดนิดหน่อยเอาแพมเพิร์สใส่เลยนะคะ
ค่ะ อืม
พอโดนความเย็นปุ๊บเขาจะฉี่
อืมค่ะ
แล้วเราเอา ไม่กันไม่ให้น้องฉี่ใส่เฉยๆ
ค่ะ
ลองแพมเพิร์สลองเฉยๆโอเคค่ะ โอเคติดไว้เบาๆก่อนติดไว้เบาๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาซับอีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ เช็ดมือสองข้างค่ะส่วนใหญ่ที่มือนี่แหละน้ำจะเปียกนิดนึง
อืม
ปึ๊บจับตรงข้อมือนะคะดึงข้อมือขึ้น
ค่ะ
นะ
อืม
แรกปุ๊บผมไว้นะคะ
อืม
เช็ดมือค่ะ สองข้าง ดึงตรงข้อมือขึ้นนะคะ จะงับมือ
อืม
อืม
ดึงตรงข้อมือนะคะ ไม่ดึงนิ้วนะเดี๋ยวนิ้วน้องหลุด
อืม
โอเคค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บตรงซอกคอค่ะซอกคอจะต้องเอียงแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงนะ
ค่ะ
เพราะว่าหนูมีเหนียงเยอะไปนิดนึงค่ะ ขอโทษนะคะ ดึงขึ้นนี้นะคะเห็นไหมคะ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมคะ ซับเลยค่ะ โอเค ซับเลยค่ะอันนี้ก็ซับเลยใต้ขา
อืม
จับตรงข้อเท้าเหมือนกัน
ค่ะ
ตรงข้อเท้าเหมือนกันตรงนี้นะเปิดดูสิ ก็ซับเบาๆค่ะ ซับเลยแล้วปุ๊บใส่แพมเพิร์สก่อน
ค่ะ
ตัวแห้งแล้วค่ะตัวแห้งแล้วค่ะ ผ้าผืนใหม่เลย โอเคค่ะโอเคค่ะ จ้าสาวน้อยโอเค ทำด้วยความเร่งรีบเลยน้องจะร้องเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เบี่ยงออกปุ๊บใช้ผ้าผืนใหม่เลยค่ะ
ค่ะ
พับมุมลง วางตัวน้องลงค่ะ ตอนนี้ห่อตัว
อืม
เหมือนเดิม จากบนลงล่าง
อืม
ในใบหน้าน้องส่วนที่สะอาดที่สุดคือตา
ค่ะ ค่ะ
ให้เช็ดตาก่อนอันดับแรกนะคะเช็ดตาเช็ดส่วนหูจมูกปาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงไหนก่อนก็ได้ไม่ซีเรียสสบายแล้วใช่ไหมคะสบายแล้วปึ๊บอันนี้ สำลีที่มีเตรียมไว้ได้เลยหรือแบบอยากจะใช้เป็นแค่3ก้อนก็มีอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
เทใส่ไปได้เลยเดี๋ยวเราจะใช้หมดนี้เลย
อืม
คือถ้าไม่หมดเปิดแล้วก็ไม่ใช้ซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหรือถ้าไม่หมดเราเก็บไว้ เช็ดตรงอวัยวะเพศน้องก็ได้
อ่า
หยิบขึ้นมานะคะ เจอสองก้อนใช้สองนิ้ว ปึ๊บ
อืม
บีบน้ำออกให้หมดค่ะ
อืม
บีบน้ำออกให้แห้งเลยปึ๊บเห็นข้างในไหมคะ ข้างในส่วนที่ไม่โดนนิ้วมือเรานะ
ค่ะ
ดึงออกมาค่ะ
อืม
เช็ดจากหัวตา
อืม
ปึ๊บ ปาดมาหางตาค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช้ซ้ำนะคะทิ้งเลย
ค่ะ อืม
ถ้ารู้สึกไม่สะอาด
ค่ะ
เปลี่ยนสองก้อนใหม่ค่ะ นี่ก็ปึ๊บประคองเขาขึ้นมาค่ะ เช็ดจากหัวตาไปหางตา ไม่ต้องกังวลนะคะสำลีโดนตาน้อง
อืม
น้องก็จะหลับตาโดยอัตโนมัติ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตรงหูชุบน้ำต้มสุกได้นิดหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าแบบดูมีน้ำติดอยู่ตรงหูก็ไม่ต้องชุบก็ได้ ดูตามความเหมาะสมอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวพยาบาลชุบให้นิดหน่อยนะ
อืม
ของน้องขึ้นมานะคะ เช็ดตรงรูหูสองข้าง รูหูตรงนี้เลยนะแล้วก็รอยพับของหูนะคะ
ค่ะ
เช็ดค่ะ แล้วก็ล้างหูน้อง บางคนจะมีคราบขาวๆแล้วก็เช็ดล้างหูได้เลย
อืม
โอเค หนูสบายเลยใช่ไหมคะ คนอื่นก็ร้องเสียงดังเลยนะคะ รูหูเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ
<chuckles>
มันมีคราบเก่าๆอยู่เห็นไหม
ค่ะอืม
แต่บางรอบเราเช็ดบ่อยๆอาบน้ำทุกวันก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
นี่มันเปื้อนแล้ว เดี๋ยวให้มันเปลี่ยนข้างให้ เช็ดตรงรอยพับหูนะคะ โอเค ไหนดูหลังหูสิคะ พับได้เลยนะคะ หลังหูน้องพับได้เลย
ค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว หลังจากนั้นบางคนมีขี้มูกนะ คุณแม่ยืนมองไปอย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะ
จะเห็นว่ามีขี้มูกอันนี้ของน้องไม่มี บางคนมีนะ
อืมค่ะ
ถ้ามีขี้มูกนะคะ
ค่ะ
เอาคอตตอนบัตรตัวนี้ ชุบน้ำต้มสุกนะ ดึง นี้นะคะ
อืม
แล้วก็ค่อย แหย่เข้าไป แหย่เข้าไป ไปปั่นในจมูก ดึงขี้มูกน้องออกมา ทำทั้งสองข้าง แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ชุบปึ๊บนิดหน่อย เช็ดข้างนอกอย่างนี้แค่นิดหน่อย
ค่ะ
ส่วนในปากน้อง แปรงฟันกันนะคะ อันนี้เทลงไปในถุงได้เลยนะคะน้ำ ถุงนี้ <laughs> บีบ
ค่ะ
ดึงขึ้นมา น้ำมันตรงนี้ใช่ไหมคะ ดึงบีบจากในถุงเลย
ค่ะอ๋อบีบในถุงโอเค
จะได้ไม่สัมผัสมือเรา
ค่ะ
จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะอืม
แปรงฟันหน่อยค่ะ ดึงตรงคางนิดนึง โอเค แปรงฟันค่ะเขาก็จะดูดไป เราก็เขาดูดทีนึงเราก็ขยับทีนึง
อืม
กับพุงแก้ม
ค่ะ
เหงือกด้วย เหงือกด้วยใต้ลิ้น แปรงฟันค่ะ แปรงฟัน แปรงฟัน แล้วก็ตรงลิ้นสักพักหนึ่งเขาจะดูด อันนี้ดูดเราไม่ต้องขยับก็ได้นะคะ พอเขาดูดมันขัดลิ้นไปเลยโดยอัตโนมัติ
ค่ะ อืม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ขยับเบาๆได้ ข้างๆนะคะกับพุงแก้ม สองข้าง โอเคกินนมแม่อย่างเดียวจะไม่ค่อยเจอเชื้อราในปาก
ค่ะอืม
แต่ถ้ากินนมผสมจะมีขาวๆโอเค
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเริ่มคลายผ้า
ค่ะ
ถ้ามีโลชั่น
ค่ะ
ทาโลชั่นให้น้องได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีแล้วน้องยังผิวไม่ได้แห้งมากก็ยังไม่ต้องทาก็ได้ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเตรียมไว้แล้วก็ทาให้น้องอันนี้คลายผ้าปุ๊บ
ค่ะ
เนี่ยส่วนเนี้ยเราก็เตรียมทาโลชั่น
ค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเสื้อเป็นช่วงแรกถ้าเสื้อเป็นเปิดได้อย่างนี้นะคะใส่ได้เลย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็น bodysuit แนะนำให้เช็ดสะดือก่อน
อืม
เพราะว่าเราเปิดต้องเปิดมาเช็ดสะดืออีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ไม่มีโลชั่นไม่เป็นไรค่ะเราใส่เสื้อได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็ดสะดือตรงนี้กันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขาหนาวเลยให้ใส่เสื้อก่อนเสื้อใส่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ยัดแล้วก็ยกตัวน้องขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาว เห็นไหมคะหนาวไหมคะ สักพักหนึ่งเปิดขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะจะมีเสื้อน้องจะได้ไม่หนาวมากพอตอนเราขายผ้าอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม
สะดือน้องนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้แอลกอฮอล์ตัวนี้นะ
ค่ะ
2-3 อันได้เลยนะคะ
ค่ะก็เป็นหวัดค่ะค่ะ
ใช่ เทลงนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แอลกอฮอล์เราจะใช้หลายรอบแนะนำให้เทออกมานะคะ
ค่ะ
เพราะเราใช้หลายครั้งกว่าจะหมด โอเค สะดือน้อง
คือไม่ให้ไปจิ้มลงในนั้น
ใช่ค่ะให้เทออกมา
ครับ
เทลงถังขยะเลย
อืม
โอเคเห็นขอบนี่ไหมคะ
ค่ะ
เช็ดนี่เลย
อืม
วนเลยนะคะ
น่ากลัว
ใช่คุณแม่จะเสียวๆนิดหนึ่งเห็นไหมคะจะมีเหลืองๆ
อืม
แต่พอสะดือใกล้จะหลุดนะ
ค่ะ
มันบวกลบประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วแต่แต่ละคนนะคะบางคนสะดือเล็กนิดเดียวตอนออกมาก็หลุดเร็วหน่อย
ค่ะ อ
บางคนืสะดือใหญ่ก็หลุดช้าหน่อย
ม
จะมีน้องๆสักพักหนึ่งจะมีเลือด
อืม
เป็นกลางๆเปิดแพมเพิร์สดูเวลาแพมเพิร์สทับแพมเพิร์สจะติดแพมเพิร์ส
ค่ะ
อืม
เช็ดต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบเลือดออกมาเป็นซิบๆเลยใช้สำลีกดแล้วออกเต็มสำลีเลยอันนี้ต้องพามาเจอคุณหมอนะ
อืม
แต่ก่อนมาเจอคือใช้สำลีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
กดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
กดนานเลยนะคะ 3-5 นาทีเลยนะถ้ามีเลือดออกอย่างนี้นะคะแต่ถ้ามีเป็นคราบๆนิดหน่อยเป็นปกตินะคะเวลายิ่งสะดือใกล้จะหลุด
ค่ะ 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 ค่ะ
ยิ่งมีเลือดซึมออกมา
ค่ะ
นิดๆเช็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเช็ดขอบนิดนึงนะคะ ของน้องเช็ดง่าย บางคนไอผิวหนังเนี่ยสะดือจะจม
อืม ค่ะ อืม
แต่ของน้องเช็ดง่ายก็เช็ดไปเรื่อยๆค่ะเช็ดขอบเช็ดปุ๊บขอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เช็ดขึ้นมาข้างบนค่ะ
อืม
เช็ดแล้วค่ะโอเค
อืม
เรียบร้อยปุ๊บของน้องผู้หญิง
ค่ะ
ของน้องผู้หญิงเราใช้อันนี้กับอันเก่าก็ได้
ค่ะ อืม
อันนี้บีบน้ำออกค่ะ
ค่ะ
ของน้องผู้หญิง อย่างตรงกลางนี้นะคะ โอเค นี่
อืม
เช็ดข้าง
อืม
ๆทิ้งค่ะ อันนี้ บีบออกนะคะ แหวกออก อันนี้ในกรณีที่น้องไม่มีอึนะคะ
ค่ะ
ลงมา
จากบนลงล่าง
จากบนลงล่างค่ะ
ครับ
ปึ๊บอันนี้ตรงกลาง แหวกเช็ดเลยนะคะ ดันลงมา
ค่ะ
ถึงก้นโอเคเรียบร้อยใส่แพมเพิร์สได้
อืม
แพมเพิร์สก็วางตรงกลาง
อืมประสานเสียง
ประสานเสียงค่ะถึงเวลาพอดีพับตรงๆอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะแล้วก็ลูด
ค่ะ
ให้เรียบ
อืม
ลูดไปเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบางคนขอบตรงเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็น อันนี้อยู่มีพื้นที่ว่างอยู่เดี๋ยวฉี่เล็ดทางนี้พับลงนะคะยังไม่ทับสะดือน้อง
อืม
โอเค
อืม
เสร็จเรียบร้อยค่ะเสื้อลง เดี๋ยว ให้ฝีมือคุณแม่ห่อตัวค่ะ
ค่ะ